สวัสดีครับวันนี้เพจ Pethmotor จะมาแนะนำชุด 59 มิล 4 วาล์วใส่รถ msx wave 125i ประวานนะครับ เครื่องบล็อกเก่ารหัส KYZ นะครับ ใส่ได้ทุกตัวเลย ตัวนี้เป็นลูก 59 มิลสลัก 15 นะครับ หลบ 4 วาล์ว ลูกค้าเอาไปใส่ชัก 3 แต่ว่าเผอิญเป็นก้าน TTO นะครับ ก็ วุ่นๆนิดนึงนะครับก้าน TTO ค่อนข้างยาวแล้วก็ สลักเขามันเป็น 15 นะครับ เป็นลูกปืนปลายก้านแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นก้าน TTO ตัวนี้ก็เป็นสลัก 15 เลยนะครับ ใส่ลูกปืนปลายก้าน TTO ได้เลยนะครับ เนี่ยก็จะเข้าไปข้างใน โดยที่ไม่ต้องใช้บูทเหล็กหรือว่าบูททองเหลืองเลยนะครับ แล้วก็ใส่สลักปกติ เสื้อสูบเป็นเสื้อ แต่ง 59 มิลปอกหนานะครับ ตัวนี้ปอกยาวด้วย ตัวนี้มาตัดปอกออก ตัดออกพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เป็นปอกความยาวเท่าเดิมของ msx ประวานแต่เห็นว่ามันค่อนข้างสั้นนะครับ ตัวนี้อันใหม่ เป็นไซส์เท่ากันนะครับ 59 มิล แต่ว่าอันนึงปอกยาวอันนึงปอกสั้น ผมวัดแล้วใช้เกณฑ์ประมาณ 10 มิล ลูกค้าต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็อยู่ท่านี้นะครับ เกณฑ์ 10 มิล นี่อยู่ท่านี้เลยนะครับ ปอกก็สามารถเข้ากับแข้งเดิมได้เลยนะครับ ฝาเป็น 4 วาล์วกดขอบ 59 มิล ใบวาล์วกึ่งล่างแบบนี้ แล้วก็มีน็อตเสาท่อไอเสียเป็นสแตนเลสให้ไป ขอบฝาตรงนี้เราเจียให้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเราปาดลูกเป็นหัวนูนให้มันประกบเข้าไปแล้วไม่ชนขอบฝานะครับ ตัวนี้เซ็ตหลังวาล์วไปให้ อันนี้เสียนะครับ จะเห็น ร่องรอยการกัดหลังวาล์วเพิ่มเข้าไปให้ ID ก็เหมือนกัน นะครับ ส่วนรู port เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดเพิ่มนะครับเพราะมาค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว นอกจากเราจะใช้แคม อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่มันกินอากาศเยอะๆต้องการการคายเยอะๆเราก็ต้องเปิดเพิ่มแบบนั้นก็ต้องเปิดนะครับ แล้วก็ลูกค้าสั่งเพิ่มเป็นฝาปิด ตัว เฟืองโซ่แท้แล้วก็เรามากัดข้างในนะครับ หนึ่งฝาแล้วก็มีโอลิงให้ไป ประเก็น เสื้อสูบแท้1แผ่นแล้วก็ประเก็น ฝา59 1แผ่นนะครับ นอกนั้นจะเป็นอุปกรณ์ในฝามีลูกปืนแคมตัวใน ครับแหวนรอง น็อตขันฝาสูบ แหวนรองสปริงนะครับ จะเห็นว่าสีวาล์วของผมทุกชุดเนี่ยจะเปลี่ยนแหวนรองสปริง ทุกตัวนะครับ เนื่องจากอันนี้ดีกว่าแล้วก็ดูสภาพอันที่แถมมานะครับ รูยังไม่ตรงเลยนะครับแถมมันเล็กน้อยมั่วไปหมด ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีหัวเทียน อันนี้เป็นแหวนลูกสูบ ลูกสูบเป็นของแอร์นะครับ แล้วก็มีสลักกิ๊บล็อก ฝาปิดตัวตั้งวาล์วพร้อมกับ O-ring แล้วก็น็อตขันฝาสูบ แหวนทองแดงก็มีไปให้ แหวนทองแดงนี่สามารถใช้กับตัวน็อตตัวนี้เลยนะครับ แหวนเดิมก็มีให้ แล้วก็มีสปริงรีเทนเนอร์ประกับวาล์วแกนกระเดื่อง แคม1ตัว แล้วก็ แผ่นปิดลูกปืนแคม แล้วก็ซีลวาล์วนะครับ ครบชุด ชุดนี้ผมขายอยู่ 6,200 บาทนะครับ ก็เป็นปลอกยาวใส่ msx wave 125i ประวาน บล็อกเก่านะครับ ตัวนี้หลบชัก 3 ถ้าใครใส่ชักเดิม หรือว่าชัก 5 ก็ต้องแจ้งมา การอะไรก็ว่ากันไปนะครับ 6,200 บาทได้ของตามนี้ ถ้าท่านใดต้องการประเก็นนะ8 มิล 10 มิล 15 มิลก็ว่าไป ก็ราคาก็จะต่างหากเดี๋ยวผมรีวิวคลิปแยกออกไปนะครับ ชุดนี้ก็ 6,200 ช่องทางติดต่อสั่งซื้อสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Pethmotor YouTube ชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็ TikTok ชื่อนี้เลย ช่องทางการสั่งซื้อก็จะมี Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับ ชื่อนี้ ค้นหาได้เลยนะครับ